ทั่วไทยทั่วโลกขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อสวัสดีพี่ยูสวัสดี เอ ไอ Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจโอ้ยยุงกัด ยุงกัด ยุงกัด น้ำสวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจค่ะ Hello everyone for watching thank you so much สวัสดีค่ะ